นี่นะคะ อาหารมื้อนี้ของเราเป็นผักจากสวนค่ะ ซึ่งก็มีการลวกนะคะ เจ้านี่คือ ใบมะรุมนะคะ ยอดมะรุมเนาะจากสวนเอามาลวก และเดี๋ยวเราเอาไปกินบนโต๊ะอาหารค่ะ มีกระเจี๊ยบมา2อันใช่ไหมแก้วไหนเดี๋ยวต้องโชว์ไอ้ใบมะรุมเนี่ยค่ะมันในน้ำหนักที่เท่ากันน่ะมันมีแคลเซียมสูงกว่านมวัวถึง17เท่าเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยไม่กินนมวัวแล้วจะขาดแคลเซียมไม่ใช่นะคะ แคลเซียมมีเยอะมากในผักใบเขียวนะคะแล้วใบมะรุมได้มาเยอะขนาดนี้ไหนขอดูกระเจี๊ยบหน่อยสิแก้วจ๋าโถได้มา2ลูกจากกี่ต้นคะนี่
2ต้นค่ะ
จ้าโถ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 เท่านี้ก็กินเนาะ อันนี้ค่ะแล้วเราก็มีมาจากในครัวเรียบร้อยแล้วอันนี้ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าใบมะรุมของเราสวยงามมากเลยแล้วก็ อันนี้ค่ะเป็นลาบเต้าหู้นะคะก็ใช้เต้าหู้เนี่ยแหละมาบิบินะคะแล้วก็เอามาลาบเลยนะคะแล้วก็ใบสะระแหน่ก็มาจากสวนเช่นกัน ส่วนจานนี้ค่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู คือนอกจากโปรตีนเน้นๆนะคะเราก็ยังได้แคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุในการช่วยดูดซึมแคลเซียมแล้วก็พฤกษเคมีจากต่างๆเนาะอันนี้ก็คือในสวน 100% เลยนะคะอันนี้เป็นผักสลัดดาบนะคะ Bronze Arrowhead เป็นผักสลัดที่ชนะการประกวดด้วยอะแล้วแบบคืออร่อยมากขอเม็ดได้ฟรีจากสวนพันๆนะคะต้องส่งซองติดแสตมป์จ่าหน้าที่อยู่เราส่งไปให้เขาเนาะส่วนอันนี้นะคะช่วงนี้สวนผักเรา ผักเนี่ย เคลหรืออะไรมันโดนฝนกระหน่ำเยอะมากเลยหน้าฝนปลูกผักยากแต่อันนี้มีกินตลอดปีนะคะคือโสมไทยเนาะขึ้นง่ายเหมือนวัชพืชเลยเราก็กินกันอยู่ตลอดเลยนะคะอันนี้เด็ดมาอันนี้ก็ขึ้นง่ายนะหน้าฝนนะคะโหระพาบ้านๆของเราเนี่ยแหละเราก็จะเด็ดมาอยู่ในจานผักเคียงนะคะเพื่อให้ไว้กัดกินได้เนาะส่วนเจ้านี่นะคะใบชะพลูแคลเซียมสูงมากเลยนะคะก็เดี๋ยวเอามากินคู่กับลาบเนาะวิแก้วขอดูข้าวของน้องแก้วหน่อยสิคะโอ้โหอ๋อยังเหลือใช่ไหมจ๊ะ ข้าวอบเผือกหม้อหุงข้าวไม่ใช่หม้อดินนะคะหม้อหุงข้าวของเราก็ยังมีอยู่นะคะก็เนี่ยแหละก็เป็นข้าวอบนะคะกับสามเกลือยอดผักอะไรนะรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำรวมกันนะคะใส่เผือกแล้วก็มีใส่พวกแบบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรถั่วลันเตาแช่ฟรีซเนาะ ก็กินร่วมกันค่ะส่วนน้ำพริกในวันนี้นะคะก็จะมีเอามาเผื่อโรยนะคะเนี่ยเป็นน้ำพริก plant-based เดี๋ยวนี้เขาผลิตกันออกมาเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ก็เป็น plant protein อันนี้เป็นของ Happy Made นะคะมันจะมาเป็นซองเด็ดอย่างนี้เนาะก็อันนี้เป็นรสกะหรี่ค่ะรสอะไรเนี่ยรส sweet and sour รสเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็เจ้านี่นะคะรสนี้ก็อร่อยนะคะรสต้มยำเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนี้ถ้าใครชอบกินน้ำพริกมันมีทั้งแบบกระปุกแบบขวดแบบอะไรเงี้ยค่ะก็เมนูอาหารง่ายๆเลยหนึ่งมื้อมาให้ดูนะว่ากินแบบนี้ก็โอเคนะคะอร่อยดีค่ะเนาะแล้วก็ปลอดภัยค่ะส่วนข้าวมีคนถามหนูดีเยอะมากว่าข้าว ใช้ข้าวอะไรนะคะดีสั่งจากเครือข่ายที่ดีไปเรียนปลูกผักกับพี่โจนจันไดเนี่ยแหละ ก็คือ Facebook ทำธุรกิจนะคะ จะมาแบบถุง 1 โลถุง 5 โลนะคะ เป็นข้าวอินทรีย์ 100%เนาะข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะคะ หุงง่ายมากเลย อร่อยมากนะคะ ก็มีติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะ ขอตัวไปกินละค่ะ มื้อง่ายๆ1มื้อค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะมันไม่ยากเลยเนาะแล้วก็ปลูกผักกินเองนะ มันเจ๋งอย่างเงี้ยแหละเนาะอันนี้ขนาดหน้าฝนนะคะ เราก็ยังพอมีกินอยู่ ส่วนตอนนี้ได้ยินเสียงฝนไหมฝนใกล้ตกละเนาะก็เดี๋ยวรีบกินอาหารก่อนกลับไปทำงานต่อในช่วงบ่ายค่ะ